เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้แล้ว
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปด
มันูไม่มี
ไปดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
พี่ตายเหรอโอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมนะ My Dislike forty ก็จะมานะสอนคำนวณค่า Critical Damage ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำทำไปนะก็คือการคำนวณค่าคียังไงให้มันได้ร้อยเนาะแล้วก็ก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยว่าแล้วค่าความเสียหาย critical ล่ะครับ มันคิดเหมือนกันหรือเปล่าผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่ามันไม่เหมือนนะฮะมันไม่เหมือนเพราะฉะนั้น แล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นผมก็จะมาสอนนะแล้วก็ไอ ผมต้องบอกก่อนว่าค่าความเสียหายคีเนี่ยถ้าเราอัดมันมากเกินไปนะมันจะเกิดผลเสียนะซึ่งมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากหรอกแต่มันรู้สึกถึงความเสียเปรียบซะมากกว่า นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะการ การคำนวณคีเนี่ยมันค่อนข้างมีเขาเรียกว่า มีขั้นตอนที่ซับซ้อนนิดนึงแต่ผมก็จะพยายามบีบนะบีบให้มันดูกระชับและคิดง่ายที่สุดกันแล้วกันนะก็ให้ทุกคนคิดตามนี้นะคิดตามนี้นะ โอเค อันดับแรก ผมต้องอธิบายก่อนว่าในกรณีของ critical rate เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันมีคีติดตัวอยู่ที่สองเอ่อยี่สิบห้าใช่ไหมซึ่งตรงนี้เราไม่พูดถึงละเรามาพูดถึง critical damage มันจะมีติดตัวเราอยู่เนี่ยที่หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย นะหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย ซึ่ง ถ้าถามว่าแล้วสรุปแล้ว มันแรงกว่าการโจมตีปกติไงถ้าเกิดมันตีติดคีนะฮะความเสียหายคีมันแรงกว่าปกติไงคือเท่าเท่าที่ผมคุยกับซิโอเนียนะฮะก็ได้ข้อสรุป มาว่าคือผมต้องบอกตรงว่าการคำนวณแบบนี้มันอาจจะไม่ถูกต้องนะฮะมันอาจจะผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนเนาะเพราะผมก็ไม่ได้มี อะไรยืนยันแต่เท่าที่รู้ก็คือว่าสมมุติว่า เราคิดง่ายๆเลย damage critical damage ที่ติดตัวเรามีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันจะคล้ายๆแบบว่าเมื่อเราตีติด critical นะแล้วเรามีคี critical damage อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยมันจะตีแรงกว่า damage ขาว หนึ่งจุดห้า เท่า ประมาณนี้ถ้ามีสองร้อยหน่วยนะมันจะตีแรงกว่า damage เอ่อขาวเนี่ยสองเท่า นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะถ้ามีสามร้อยก็สามเท่าอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก โอเคมาดูในส่วนของการคำนวณ ผมอยากให้ทุกคน คิดตามนี้ก่อนให้เก็บหนึ่งร้อยห้าสิบไว้ในใจเพราะนั่นคือคีที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เราสร้างตัวละครนะแบบไม่มีของอะไรเลย มันมันมีอยู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ status ที่สามารถนะ อัพแล้วแล้วจะได้ critical Damage เนี่ย ก็คือ เอ ที อาร์ เพราะฉะนั้นเราต้องมาคำนวณ เอ ที อาร์ ของเราก่อน นะ แต่ที่แน่ๆเราต้องไปดูตรงนี้ก่อนฮะไอ้พวกของสวมใส่ นะพวกหินพวกของสวมใส่ที่มันบวก เอ ที อาร์ เป็นเปอร์เซ็นต์นะหรือเป็นหน่วยให้เอาไปรวมไปรวมกับที่เราอัพด้วยในกรณีของผมนะมันมี หินกับไวมอนเนี่ยอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ดาบของผมไม่มีอยู่แล้วมันเป็นโมเดเทียนะ มันมีหินเฮเตอร์เนี่ยอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ เอ่อชุดของผมเนาะ ชุดของผมมันจะมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ ที อาร์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะ รวมเป็น สิบหก ให้คิดตามผมก็ได้นะฮะไม่ต้องไปคิดตามขั้นตอนอะไรมากเนาะถ้าเกิดคิดเป็นทอดๆมันจะงงนะฮะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูที่เราอัพ เอ ที อาร์ ไปในกรณีของผมเนี่ย เอ่อมันอยู่ที่สามร้อยยี่สิบแปดหน่วยนะฮะเอาเครื่องคิดเลขออกมา เอาเครื่องคิดเลขออกมาก่อนนะฮะ อ่ะสามร้อยยี่สิบแปดหน่วย คิดตามผมเลยนะสามร้อยยี่สิบแปดหน่วยนะฮะ คูณ ที่เราไปดูมาเมื่อกี้มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมเนาะรวมทั้งหมดที่เราสวมใส่อยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเผื่อบางคนงงว่าทำไมเราต้องคูณคือการที่เราคูณเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขแน่ๆเลยฮะว่า ไอ้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยยี่สิบแปดหน่วยเนี่ยมันได้มากี่หน่วยนะในกรณีนี้ของผมได้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่แปด หน่วยนะ ห้าสิบสองจุดสี่แปด หน่วยพอเราได้เลขตัวนี้มาแล้วนะฮะก็ให้เราบวก กับ เอ ที อาร์ ที่เราอัพไปสามสองแปด นะกลายเป็นสามร้อยแปดสิบกดเท่ากับไปนะฮะ และการคำนวณ เอ ที อาร์ อย่างนะฮะ ง่ายๆเลย คือการอัพ เอ ที อาร์ ห้าหน่วยเราจะได้ crit damage มาหนึ่ง นะฮะย้ำอีกครั้งนะการอัพ เอ ที อาร์ ห้าหน่วยเราจะได้ crit มาเนตมาเอ่อ crit crit damage มาหนึ่งหน่วยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาหารห้าเพราะเราจะได้รู้ว่า crit damage ทั้งหมดเอ่อในการอัพ status เอ ที อาร์ เราเนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็หารไปห้านะฮะ เราจะได้เลขนี้มา ในกรณีของผมเป็นเลขที่เจ็ดสิบหกนะเจ็ดสิบหก ซึ่งผมได้บอกไปขั้นต้นแล้วว่า critical Damage ที่ติดตัวเรามีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกไปฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือ cri นะที่มีอยู่นะตอนนี้สำหรับการอัพ เอ ที อาร์ ทั้งหมดนะรวมทั้งของสวมใส่นะ ซึ่งมันยังไม่จบนะมันยังไม่จบ เมื่อเราได้เลขตัวนี้มาแล้วนะฮะเลขจากการอัพ status แล้วก็รวมกับที่ติดตัวเราอยู่เนาะ ที่เราต้องไปดูต่อไปนะฮะคือ เอ่อ การเอาเลขตัวเนี้ยนะฮะไปบวกกับ cri ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ที่เราใส่อยู่ของสวมใส่เรา cri ที่เป็นเปอร์เซ็นต์คืออะไร critical damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของผมเนาะอย่างที่รู้กันนะฮะว่า ผมใส่แค่อย่างเดียวนะก็คือชุดของผมนะฮะในคนทั่วไปเนี่ยก็คือว่าจะมีอาวุธใช่ไหมถ้าใช้อาวุธตลาดก็จะมีติดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ในกรณีของผมมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชุด นะมาดูกันนะของชุดชุดผมเอาที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะฮะความเสียหาย critical ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่า คนใส่ดาบแล้วก็มีความเสียหาย critical อยู่ในนั้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอามารวมด้วยเป็น ยี่สิบ นะในกรณีของผมเป็น สิบ นะฮะจำเลขตรงนี้ไว้ให้ดีนะอย่างในกรณีของผมเป็น สองสองหก เราก็คูณแบบเมื่อกี้เลยหาหาตัวเลขมาในกรณีของผมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปุ๊บอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองสองหก ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง นะฮะเราก็กดเท่ากับไปอันนี้คือคิ นะฮะอันนี้คือ เอ่อความเสียหายคิที่เราได้จากเอ่อ status ที่เรียกว่าความเสียหายคิที่เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเราได้ตัวเลขมาแล้วเนี่ยไปบวกไก่เมื่อกี้แหละที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ก็คือสองสองหกนั่นเองนะฮะกลายเป็นสองสี่แปด อ่าเมื่อได้เลขตัวนี้มาแล้วนะฮะเมื่อได้เลขตัวนี้มาแล้ว ให้เรานะบวกกับความเสียหายคีที่เป็นหน่วย ในกรณีของผมเนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบนะฮะ ในกรณีของผมอยู่ที่ยี่สิบนะก็บวกไปยี่สิบ เราก็จะได้เลขตัวนี้มาแต่ยังไม่จบเท่านี้นะฮะคนที่เล่นสายกายภาพ ความเสียหายคีเขาต้องอัพ skill นี้ด้วย skill สู้รบนะฮะก็คือ skill นี้นะเพิ่มความเนี่ยเพิ่ม critical เนี่ยเพิ่มอัตราและความเสียหายคี skill นี้นะฮะถ้าผมถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่คลาดเคลื่อน การอัพ ถึงเลเวลสิบเราจะได้มาอีกสิบเอ็ดหน่วย บวก สิบเอ็ด เท่ากับ อ่ะตอนนี้คือเบ็ดเสร็จจบหมดแล้วนะฮะจบหมดแล้วอันนี้คือ ตัวเลขนะฮะ ที่ คือเรียกว่าไงที่ได้นะหลังจากเอ่อที่คำนวณหมดแล้ว ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยเวลาที่ตีติดนะฮะตีติดเอ่อ critical นะความเสียหายคีของผมเนี่ย มันจะเยอะกว่า damage ขาวอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่าประมาณนั้นนะฮะประมาณนี้ นะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดมันไม่เกินสามร้อย ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยทำให้มันมันสามร้อยเป๊ะๆมันจะดีมากฮะ มันจะดีมากโอเคตรงนี้เราจบไปแล้วนะของผมอยู่ที่สองเจ็ดเก้านะฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่ได้เปิด buff เปิดอะไรนะเพราะ buff บาง buff เนี่ยมันก็เพิ่มนะความเสียหาย critical ให้เรา เนาะซึ่งอันนั้นเราไม่พูดถึงอันนี้เรามาคำนวณตรงนี้ก่อนโอเค แล้วมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะฮะข้อเสียของการที่เราอัดนะความเสียหายคีมากไป มีมีดังต่อไปนี้นะสมมุติว่า ผมอัดคีไปเอ่อ สองร้อยเอ้ยสามร้อยสี่สิบนะฮะสามร้อยสี่สิบ คือถ้าเกิด critical damage ที่เป็นหน่วยมันเกินสามร้อยไป นะฮะ มันจะหารสอง ไอ้สามร้อยนั้นไม่หารนะแต่ไอ้ที่เกินไปอ่ะมันจะหารสองสมมุติผมมีสามร้อยสี่สิบ มันจะกลายเป็นสามร้อยยี่สิบเพราะมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง นะเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ถึงการเสียเปรียบว่าถ้าเกิดเราเอาอัด critical damage เยอะเกินไปเนี่ยจนมันเกินไปสามสี่ร้อยเนี่ย มันเสียเปรียบแล้วก็มันดูเหมือนจะเสียยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเสียเปรียบฮะสมมุติว่า critical damage โคตรอู้ฟู่เลยสี่ร้อย สี่ร้อยหน่วยนะถ้าคำนวณหมดแล้วสี่ร้อยหน่วยซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ได้สี่ร้อยหน่วยนะฮะมันได้แค่สามร้อยห้าสิบหน่วยเพราะมันหายไปครึ่งหนึ่งถ้าเกินสามร้อยไป เพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำตรงนี้ว่าพอทุกคนคำนวณมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเกินสามร้อยไปเยอะนะฮะให้ปรับนะฮะปรับพวก status หรือว่าหินเอาไปใส่อย่างอื่น นะในกรณีของคาตานะก็ใส่โจมตีระยะใกล้นะการโจมตีด้วยอาวุธเอาไปอัดตรงนั้นจะดีกว่าแต่ในกรณีของผมเนาะของผมมันได้เอ่อสองเจ็ดเก้าใช่ไหมเมื่อกี้นะก็แล้วไปนะเพราะว่าถ้าเราเกิดถ้าเกิดผมคิดดีๆเออมันมี buff มีอะไรด้วยก็น่าจะบวกก็น่าจะได้ buff แถวๆสามร้อยพอดีอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือการทำ critical damage ให้ได้สามร้อยหน่วยอันนี้คือแนะนำนะอันนี้คือแนะนำ แล้วก็ใครไปคำนวณแล้วมันเกินเนี่ยก็ปรับนะฮะปรับลงมาเอาไปใส่อย่างอื่นนะเพื่อเพิ่ม damage พื้นฐานให้เราดีกว่านะแล้วก็ความเสียหาย critical ก็เอาสามร้อยหน่วยนะสามเท่าก็พอแล้วนะไม่งั้นมันจะ เสียเปรียบเกินไปอ่ะ นะฮะมันจะดูไม่ได้อะไรเลย โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการคำนวณคีเนาะแล้วก็เรื่องของ critical damage นะที่เอามาแนะนำกันนะพอเอ่อได้รับข้อมูลจากซิลเนี่ยนะก็ต้องขอบคุณซิลเนี่ยที่เอาข้อมูลมาแชร์กันนะผมก็เลยเอามาแชร์ต่อในช่อง YouTube เผื่อใครที่อยากจะคำนวณ crit damage หรือว่าใครที่แบบโอ้โหของ full นะ full option นะแต่พอคำนวณแล้วมันเกินไปห้าร้อย <laughs> ซึ่งมันไม่ถึงหรอกมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่พูดอย่างนั้นแหละนะเกินไปห้าร้อยนะโอ้โหผมบอกเลยโคตรเสียเปรียบนะยิ่งเยอะยิ่งเสียเปรียบเพราะฉะนั้นสามร้อยก็พอโอเคสำหรับวันนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วเจอกันใน stream นะหรือในคลิปต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันนะบ๊ายบายจุ๊บๆ